สวัสดีครับ วันนี้มาชมความงดงาม ทางศิลปกรรม ของพระเจดีย์สามองค์ ที่ตั้งอยู่ทางด้านหน้าวิหารของวัดอ่างศิลา จังหวัดชลบุรี พระวิหารนั้นเดิมสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ผ่านการบูรณะมาโดยตลอด ส่วนพระเจดีย์สามองค์ กรมศิลปากรเพิ่งจะบูรณะเสร็จสมบูรณ์ มีรูปแบบศิลปกรรมที่แตกต่างกันดังนี้คือ หนึ่ง เจดีย์องค์กลาง องค์ระฆังเหลี่ยมย่อมุมไม้สิบสอง ฐานชั้นล่างสุดเป็นฐานเขียง ถัดขึ้นมาเป็นฐานรูปยักษ์ ประดับมุมสี่มุม และด้านทั้งสี่ประดับรูปลิงแบก รองรับฐานสิงห์ย่อมุมไม้สิบสอง หนึ่งชั้น บนฐานสิงห์นี้ ยังประดับรูปครุฑยุดนาคไว้ที่มุมทั้งสี่ ถัดขึ้นไปเป็นบัวพุ่ม รองรับองค์ระฆังเหลี่ยมย่อมุมไม้สิบสอง ด้านทั้งสี่ขององค์ระฆัง ประดับรูปพระพุทธเจ้านูน ปางสมาธิในเรือนแก้ว เหนือขึ้นไปเป็นบัลลังก์สี่เหลี่ยมย่อมุม ปล้องไฉน ปลียอด และเม็ดน้ำค้างยอดแหลมตามลำดับ ส่วนเจดีย์องค์ขวามือเมื่อเราหันหน้าเข้า เป็นลักษณะขององค์ระฆังแปดเหลี่ยม ฐานชั้นล่างเป็นแปดเหลี่ยมรองรับฐานสิงห์สามชั้น ที่มุมประดับรูปสิงห์ลอยตัว แต่ท้ายสิงห์นั้น จะติดกับองค์เจดีย์ ลักษณะเป็นแบบสิงห์จีน ถัดขึ้นไปเป็นบัวปากระฆัง องค์ระฆังแปดเหลี่ยม แต่ละด้านประดับลายและกระเบื้องจีน บัวคลุ่มห้าชั้น ปรียอดสองช่วง ขั้นด้วยลูกแก้ว เหนือสุดเป็นเม็ดน้ำค้างยอดแหลมตามลำดับ ส่วนเจดีย์องค์ซ้ายมือเป็นลักษณะของระฆังแปดเหลี่ยม ชั้นล่างเป็นฐานบัวแปดเหลี่ยม รองรับฐานสิงห์แปดเหลี่ยมหนึ่งชั้น องค์ระฆังแปดเหลี่ยมเจาะเป็นซุ้มจระนำแปดด้าน เป็นช่องสี่เหลี่ยม ยาวโค้งแหลม สันนิษฐานว่าเคยมีพระพุทธรูปประดับ เหนือซุ้ม ประดับลายกลีบบัวแนวตั้ง ไม่มีบัลลังก์ถัดขึ้นไปเป็นบัวคลุ่มห้าชั้น ปลียอด และบนสุดเป็นเม็ดน้ำค้าง เหมือนกันทั้งสามองค์ เจดีย์ทั้งสามองค์ ผู้บรรยายสันนิษฐานว่า น่าจะสร้าง ในสมัยของ กรุงรัตนโกสินทร์ช่วงต้น ภายหลังจากการสร้าง พระวิหารแล้ว สันนิษฐานว่าองค์กลางน่าจะสร้างขึ้นก่อน เพราะฐานนั้นอยู่ต่ำกว่าองค์ซ้ายขวา ส่วน องค์ซ้ายขวาทั้งสององค์สร้างภายหลังพร้อมๆกัน เป็นลักษณะของฐานแปดเหลี่ยม องค์ระฆังแปดเหลี่ยม และอยู่ในระเบียบ อย่างไรก็แล้วแต่ความงดงามของพระเจดีย์ทั้งสามองค์ ผ่านการซ่อมมาโดยตลอด แต่คงคุณค่าของความงดงามทางสถาปัตยกรรมไทย ที่แตกต่างกัน ในเชิงช่างอย่างลงตัวอย่างชื่นชม